ได้ปะ เอาล่มมา ได้ปะ บังปะ
บนแท่นประทับ ปัญจทร องค์จอมนคร พร้อมเขต สืบสันติวงศ์ คงนิเวศ กระเดืองเดชทั่วลา
หม่อมฉันพัชรินถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ ถวายบังคมเพคะเจ้าพี่และถวายบังคมเพคะพระพี่นางเจริญสุขพระน้องหญิงเพคะ
พอมีเมียสองคนเสียงแห้งเลย นี่ทุกวันนี้เนี่ยพี่มีความสุขจังเลยเพราะว่ามีมเหสีเนี่ยทั้งสองฝ่ายฝ่ายขวาแล้วก็ฝ่ายซ้ายดูสิทั้งสองคนเนี่ยรักใคร่กันน่าดูเลย
คือพ่อเสด็จพ่อแล้ว มีลูกสาวกับลูกชายนพรัตน์กับอัชรา
มันก็จะเศร้าๆ
อัชราเนี่ยฝีมือไม่เก่งและไม่แพ้ผู้ชายเลยนะเพคะเจ้าพี่
แต่ว่านพรัตน์น่ะ
หม่อมฉัน
อ้าวว่าไงลูกเจริญสุข
หม่อมฉันอัชราขอถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เจริญสุขค่ะลูก
เจริญสุขนะลูกเจ้านำมาพร้อมอาวุธคู่กายของเจ้าเลยเหมาะสมแล้วที่เป็น
นพรัตน์เมื่อจะมาเนี่ย
ลูกสาวของพ่อ
แล้วพี่นพรัตน์อยู่ไหนนะลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
โอ้
ถวายบังคม
ยมาแล้
โอ้
ว
เสด็จพ่อ
นพ พรัต ไม่ดูน้องเจ้าบ้าง นี่มาขึ้นเฝ้าพ่อเนี่ยพร้อมกับดาบพร้อมกับอาวุธคู่กาย
หนูก็มีค่ะ
อาวุธเหรอ
แป้งครับ หนูเตรียมมาแล้วค่ะคุณพ่อ
นพรัตน์ เจ้าน่ะสืบต่อไปในภายภาคหน้า จะต้องขึ้นเป็นกษัตริย์แทนพ่อมาทำตัวกระตุ้งกระติ้งอย่างนี้ได้ยังไงนี่อะไร
เจ้าพี่
แป้งแป้งครับ
เจ้าพี่
แป้ง พ่อ
ไอ้แกข้ามีสิวอ่ะ
พ่อแหละ พ่อ แม่เพคะ
พ่อติดมาจากใคร
ติดมาจากใครก็ติดมาจากมึงนั่นแหละ
เจ็บพ่อ
บ้าจริงๆเลยทำงี้ได้ยังไงเนี่ยนะลูก
เจ้าพี่นี่เป็นตัวอย่างให้ลูกไม่ดีเลยไหมคะ
ที่เป็นตัวอย่างอะไร ไอ้นพรัตน์กระตุ้งกระติ้ง
ดุทำไมเนี่ย เจ้าพี่
ตาย
แหมเดี๋ยวก็หายก็ต้องมาติ้งเองแหละนพรัตน์ลูกแม่แล้วก็สวยอยู่แล้วล่ะเนาะแม่เอาใจช่วยเลยจ้า นี่เสด็จพ่อเพคะ ที่หม่อมฉันมาในวันนี้หม่อมฉันตั้งใจจะมาฝึกซ้อมฝีมือ
อ้าวเฮ้ย พี่น้องที่กลางร่มด้านหน้ายกสูงสูงนะครับด้านหลังจะได้มองเห็นนะครับ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้กฤษณราชได้ยกกองทัพผ่านเมืองบาดาลเข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมามาทำอะไรกัน เขามาทำอะไรอ่ะ
กองทัพเข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ
เขาจะมาทำอะไร
เขาจะมาแทงพระเจ้าค่ะ
เสียพ่อ ลูกหมูไม่อยากโดนแทงเรารีบหอบลูกหมูลูกหมาใส่เข่งเรารีบหนีกันเถิดพี่ค่ะ ผมฉันจะรีบไป
พี่จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูก
ผมฉันไม่อยากอยู่พี่ค่ะ
เจ้าจะทำตัวไม่เหมาะสมกับเป็นชายชาตรีเลยลูกพ่อ
เสด็จพ่อไหมคะ ไม่ต้องห่วงไหมคะ ศึกในครั้งนี้ หม่อมฉันอัชรา จะขอเป็นแม่ทัพหน้า ส่วนเสด็จพี่นพรัตน์ เป็นทัพหลวงหม่อมฉันจะออกไปต้าศึกเองเพคะ จะไหวเหรออัชรา
ลูกหญิง อัชราในเมื่อเจ้าน่ะ
เสด็จพี่
รำคาญลูกกูซะแล้ว
ปิดแม่ทำให้มันเข้มแข็งนะสิเพคะ
เอาสิลูกในเมื่อเจ้าคิดว่าเจ้าทำศึกครั้งนี้ได้ พ่อก็ จะออกไปทำศึกครั้งนี้พร้อมกับเจ้าเช่นกันไปกันให้หมดนี่นั่นแหละเพราะฉะนั้น
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันไปด้วยไหมคะ
รีบออกเดินทางลูกหญิงเจ้าเป็นทัพหน้าส่วนพ่อจะเป็นทัพหลวงคอยช่วยเหลือเจ้าอีกแรงนึง อย่ามายุ่งกับกู
อยู่กับแม่ลูกอยู่กับแม่
พี่ค่ะ
สั่งทหารยกกองทัพ เอ่ยย้อนทัพไว้ เราจะไปเอ่ยตะกัว แม่ตัวตาย ไปด้วยกันไปค่ะเสด็จพี่
ไม่ ฉันขอดาบหน่อย
ทำให้มันเข้มแข็งสิไหมคะ เสด็จพี่นพรัตน์ อย่ายุ่งนะ
เออ ใจอยากจะอยู่กับเมืองเออ คิดอยากไป ต้องขัดใจเอ่ยพระบิดาเอ่ยเพราะเธอคนเดียว
อ้าวเฮ้
เจอกันแล้วเจอกัน
เนี่ยครับถึงแม้ว่า